การตัดสินใจเนี่ยก็เป็นความลำบากใจอย่างหนึ่งการที่จะตัดสินใจเลือกให้ถูกต้องไม่ผิดพลาดเนี่ยเป็นเรื่องของความฉลาด แล้วก็ประสบการณ์ คนฉลาดนั้นก่อนที่จะเลือกเขาจะพิจารณาประเมินค่าแล้วก็ให้น้ำหนักเสียก่อน ว่าสิ่งใดมีประโยชน์สิ่งใดไม่มีประโยชน์สิ่งไหนดีสิ่งไหนเลวกว่ากัน แล้วก็รู้จักตัดสินใจว่าอะไรควรไม่ควรยังไงเขาจะรอบคอบไม่ใจเร็วด่วนได้คิดหน้าคิดหลังซะก่อนที่จะตัดสินใจเสมอ เพราะฉะนั้นคนฉลาดก็เลยเลือกไม่ค่อยพลาด ตรงกันข้ามคนไม่ฉลาดก็มักจะด่วนตัดสินใจ ไม่พิจารณาให้ถ้วนทีก่อนเลือกเลยอ่า โดยมองไม่ออกว่าสิ่งใดดีสิ่งใดเลวก็เลยผิดพลาดบกพร่องอยู่เสมอ ข้อนี้ต้องระวังเป็นดีที่สุดถือคติโบราณข้างต้นไว้ไม่เสียหายไม่ขาดทุน แต่ถ้าหากว่าเราใจเร็วด่วนได้ นอกจากจะไม่ได้ดีแล้วยังจะพาให้เสียใจเมื่อเวลาเลือกผิดอีกด้วยนะครับ